ขึ้นเรามายืนขึ้น ทุกคน ทุกคนฟังนะ เราหันหน้ามานี่มาหันหน้ามากลุ่มหนึ่ง หันหน้ามานะครับ เราต้อง หนึ่ง เราต้องฟังเพื่อนนะครับเป็นผลดีมากนะครับเป็นผลดีมากนะครับถ้าเราฟังเพื่อน นิ่ง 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 เราฟังเพื่อนนะครับรุ่นพี่เรานะครับ ในสามหัวข้อไล่ได้ข้อที่หนึ่งเลย เจริญพร รายการชื่อตัวเองก่อนชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรชื่อเล่นอะไร
สวัสดีครับ
เอาไมค์ใกล้ๆหน่อยไมค์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาตภูมิ
ใช่ชื่อแล้วก็นามสกุล เรียนโรงเรียนอะไรชั้นไหนอายุเท่าไหร่
อยู่ชั้นป.6 ครับ เลขที่ 1 อายุ 13 ครับ
อายุ13 ปี
ก็กลุ่ม 1 ครับ
กลุ่มหนึ่งนะครับ
วันนี้อยากได้อะไร บริเวณ เอ๊ะ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆส่งไปใกล้ๆข้อหนึ่งที่ถาม ตอบความรู้สึกของเราเลย
วันนี้อยากได้อะไร
เอาฟังเพื่อนนะ
การอบรม ผมอยากได้ ความอดทน ให้มากขึ้นครับ
เขาตอบอะไร ข้อหนึ่ง ความอดทน ต้องฟังนะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะที่มันจะรวมกันแล้วก็ แสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ มันไม่ง่ายนะลูกนะบางคนอาจเก็บไว้ ไม่รู้ไงทีนี้เราเริ่มรู้แล้วเพื่อนคิดอะไรอะไรกันข้อสอง
ข้อ 2
โจทย์ก่อนโจทย์
เราจะอบรมและจะนำไปใช้ กับตัวเรา
รู้เราใช้ตัวเราได้อย่างไรใช่ไหม ตอบเลย
จะทำให้ แข็งแรง
อย่างไรขึ้นยังไงต่อ
มันมีความกล้ามากขึ้นครับ
ข้อสาม
เราจะนำไป บอกต่อกับคนที่เรารักได้อย่างไร
ข้อสามเราตอบที่เพื่อนรักยังไง
เราอดทนและพัฒนา ขึ้น และก็กล้าแสดงออก ด้วยความกล้าในตัวเราเองครับ
เขาบอกว่าแสดงความกล้าในตัวเราเองใช่ไหมความอดทนนะครับแล้วตรงเนี้ยเราเป็นแล้วเราจะบอกคนที่เรารักอะยังไง จะเชิญชวนหรืออะไรเงี้ย
ผมทำได้แล้วนะ
ใช่ไหมได้ยินไหมอ้าวทุกคน ได้ยินไหมเขาตอบว่าอะไรเนี่ย พูดเบาขนาดนี้ <laughs> เบาไปหน่อยไมค์อยู่ห่าง เวลาเล่นเสียงดังไหม นี่มันเสียงตัวเองเขาเล่นดังไหมเสียงดังไหม โอ้ดังมากเลย <laughs> ดังมากเสียงดังมากใช่ไหมตอนเล่นดังอยู่เนี่ย ไม่ได้เสียงตัวเอง อ๋อ <laughs> เราไม่ได้ดูตัวเองเนี่ยตอนเนี้ยมาศึกษาแล้วเราจะดูแลตัวเองเนาะเราจะรู้แล้วว่าอะไรเนาะทั้งหมดสาธุเพื่อนหน่อย นั่งลงได้ อ้าว กลุ่มสอง